ในโลกใบนี้ไม่ว่าเราจะพยายามใช้ชีวิตอย่างเป็นธรรมแค่ไหนก็ปฏิเสธ ไม่ได้ว่าคนบางประเภทมักเลือกใช้วิธีลัดในการอยู่ร่วมกับผู้อื่น โดยเฉพาะการเอาเปรียบคนรอบข้างเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัวของตัวเอง โดยไม่สนใจความรู้สึกหรือความยุติธรรมของผู้อื่น คนแบบนี้มีอยู่จริง ในทุกมิติของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นในครอบครัวในที่ทำงานหรือแม้แต่ในกลุ่มเพื่อนฝูงคนเหล่านี้ ไม่ได้สวมหน้ากากชัดเจนเสมอไปบางคนเข้าหาเราอย่างนุ่มนวลแสดงออกอย่างอบอุ่นแต่เบื้องหลังกลับค่อยๆหยิบฉวยประโยชน์จากความไว้ใจและน้ำใจของเราอย่างแนบเนียน สิ่งที่น่าเจ็บปวดคือคนที่มักตกเป็นเหยื่อของคนชอบเอาเปรียบไม่ใช่คนโง่หรือคนอ่อนแอเสมอไปแต่บ่อยครั้งคือคนที่จิตใจดีเกินไป หรือกลัวความขัดแย้ง คนที่ยอมถอยคนที่พยายามรักษาความสัมพันธ์ คนที่เลือกเงียบเพราะไม่อยากมีปัญหาคนเหล่านี้ มีแนวโน้มจะกลายเป็นเป้าหมายของผู้ที่รู้วิธีใช้จุดอ่อนทางจิตใจเป็นเครื่องมือคนที่เอาเปรียบไม่จำเป็นต้องเป็นคนร้ายรุนแรงบางคน ใช้รอยยิ้มบางคน ใช้ความสนิทสนมบางคนใช้คำพูดน่าเชื่อถือเพื่อปกปิดเจตนาแอบแฝง หลายคนรู้ตัวช้าเกินไปว่ากำลังถูกเอาเปรียบ และเมื่อรู้ตัวแล้ว กลับลังเลไม่กล้าเผชิญหน้าเพราะกลัวจะเสียมิตรภาพหรือกลัวถูกมองว่าใจร้ายทั้งที่ในความจริงคนที่ควรละอาย ไม่ใช่เราแต่เป็นเขาผู้ที่ใช้ช่องว่างในความเมตตาของเราสร้างความได้เปรียบให้กับตนเองอย่างไร้ยางอายโลกของความสัมพันธ์จึงกลายเป็นสนามที่ไม่เสมอภาคคนที่ไม่รู้จักปกป้องสิทธิ์ของตัวเองย่อมถูกแซงหน้าถูกทับซ้อนถูกใช้เป็นบันได หรือแม้แต่กลายเป็นแพะรับบาปโดยไม่รู้ตัว การเอาเปรียบไม่ได้มีแค่ในรูปแบบวัตถุหรือเงินทองเท่านั้น แต่มันซ่อนอยู่ในพฤติกรรมเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันเช่นเพื่อนที่ขอให้ช่วยงานซ้ำๆ โดยไม่คิดจะตอบแทนเพื่อนร่วมงานที่โยนความผิดมาให้เรายามเกิดปัญหาญาติพี่น้องที่มักมาหาแต่เวลาต้องการความช่วยเหลือแต่ไม่เคยอยู่เคียงข้างเราเมื่อเราต้องการใครสักคนหรือแม้แต่คู่รักที่ให้เราทำทุกอย่างในความสัมพันธ์ขณะที่ตนเองไม่เคยพยายามในสิ่งใด เลยการเอาเปรียบจึงเป็นพฤติกรรมที่หลากหลาย และแนบเนียนหลายครั้งเรารู้สึกแค่ไม่สบายใจแต่ไม่กล้าบอกว่าพอแล ไม่โทรแหวนเพราะกลัวจะดูไม่ดีในสายตาคนอื่น แต่ความจริงแล้วการปกป้องตัวเองไม่ใช่เรื่องน่าอายการกล้าวางขอบเขต ไม่ใช่ความเห็นแก่ตัวตรงกันข้ามมันคือการเคารพตัวเองอย่างแท้จริง เพราะคนที่ไม่กล้าพูดคำว่าพอคือคนที่กำลังปล่อยให้ความเงียบของตัวเองเปิดประตูให้คนก้าวล้ำเข้ามาทำร้ายจิตใจอยู่ซ้ำแล้วซ้ำเล่าคนที่ใจดีเกินไปจึงมักเป็นเหยื่อในความเงียบของตัวเองการเป็นคนดีจึงไม่เพียงพออีกต่อไปหากไม่มีสติและหลักในการรับมือกับคนที่มองความใจดีของเราเป็นช่องว่างให้เขาได้ประโยชน์ บทเรียนที่หลายคนเรียนรู้ด้วยความเจ็บปวดคือ ยิ่งเรายอมมากเท่าไหร่คนที่เอาเปรียบเรายิ่งได้ใจ เพราะเมื่อพวกเขาได้รับครั้งหนึ่งแล้ว เราไม่ปฏิเสธ พวกเขาจะทำอีกและมากขึ้น เรื่อยๆ จนเราเริ่มเหนื่อยท้อและเสียความมั่นใจในตัวเองอย่างไม่รู้ตัวนี่คือกลไกของความสัมพันธ์ ที่ไม่สมดุลและหากไม่ตัดสินใจเปลี่ยนแปลงพวกเขาจะไม่เปลี่ยนแปลงอะไรเลยคนที่ได้ประโยชน์ไม่มีทางอยากเสียมันไปเว้นแต่ว่าเขาจะรู้ว่าการกระทำของเขาจะไม่ได้ผลอีกต่อไป เราทุกคนล้วนมีสิทธิ์ที่จะมีชีวิตที่ไม่ต้องคอยปกป้องตัวเองจากคนที่เอาเปรียบเรามีสิทธิ์ จะได้อยู่ในความสัมพันธ์ ที่ให้เกียรติกันเรามีสิทธิ์ จะได้ใช้ชีวิตอย่างสงบสุขโดยไม่ต้องรู้สึกผิดทุกครั้งที่เราปฏิเสธคำขอของใครสักคนที่หวัง แต่จะได้โดยไม่เคยคิดจะให้การสร้างขอบเขต จึงเป็นเรื่องจำเป็นการเรียนรู้วิธีรับมือกับคนที่เอาเปรียบคือทักษะสำคัญของคนในยุคนี้ไม่ใช่เพื่อให้เรากลายเป็นคนใจดำหรือเย็นชาแต่เพื่อให้เราเป็นคนที่ไม่ยอมเป็นเหยื่อของความไม่ยุติธรรมอย่างไร้เหตุผล บทความนี้จะพาเราก้าวเข้าสู่ความเข้าใจเชิงลึกว่าทำไมคนถึงเลือกเอาเปรียบผู้อื่น พฤติกรรมเหล่านี้สะท้อนอะไรในจิตใจของเขาและเราควรมีวิธีการใดในการรับมือโดยที่ยัดงอรักษาความเป็นตัวของตัวเองไว้ได้ โดยไม่ต้องทิ้งน้ำใจแต่ก็ไม่ยอมให้ใครมาใช้มันอย่างไม่รู้คุณค่าเพราะในที่สุดคนที่รู้จักรักษาตัวเองอย่างมีสติคือคนที่ยืนอยู่ได้อย่างมั่นคงท่ามกลางโลกที่ไม่ยุติธรรมเสมอไป วิธีรับมือกับคนที่ชอบเอาเปรียบไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะคนเหล่านี้มักรู้จักจังหวะรู้จักใช้คำพูดและรู้จักเลือกเหยื่อการจะรับมือให้ได้จึงต้องอาศัยทั้งความเข้าใจกลยุทธ์และความกล้าหาญในจิตใจอย่างมากหลักสำคัญของการจัดการคือการวางขอบเขตให้ชัดเจน เพราะคนที่เอาเปรียบจะไม่หยุดหากเราไม่แสดงให้เขาเห็นว่ามีเส้นบางๆที่เขาไม่ควรข้าม การวางขอบเขตไม่ได้หมายความว่า เราต้องเผชิญหน้าหรือทะเลาะเสมอไปแต่คือการส่งสัญญาณที่ชัดเจนว่า เรารู้เท่าทันเราไม่ยอมถูกควบคุม และเราไม่ใช่คนที่ถูกใช้ประโยชน์ได้ตลอดเวลาการสื่อสาร จึงเป็นกุญแจสำคัญคนส่วนมากถูกเอาเปรียบเพราะไม่กล้าพูดเมื่อใดที่เรากลัวจะเสียมิตรภาพหรือกลัวจะดูไม่ดีในสายตาคนอื่น เราจะกลายเป็นนอเหยื่อ โดยอัตโนมัติแต่เมื่อใดที่เราเริ่มต้นด้วยความสงบเยือกเย็นแต่มั่นคงเช่นเราไม่สะดวกช่วยเรื่องนี้นะ หรือ เราว่าควรแบ่งหน้าที่การให้ชัดเจนกว่านี้ประโยคง่ายๆเหล่านี้คือกำแพงที่สำคัญมากในการปกป้องตัวเอง สิ่งสำคัญต่อมาคือการอ่านคนให้ออก คนที่ชอบเอาเปรียบมักมีรูปแบบพฤติกรรมที่คล้ายคลึงกัน เช่นชอบให้คนอื่น ช่วยเหลือแต่ไม่เคยเสนอความช่วยเหลือกลับชอบพูดประโยคที่ทำให้เรารู้สึกผิด หากปฏิเสธชอบสร้างบรรยากาศกดดันให้เรายอม โดยไม่กล้าขัดแย้งหรือบางครั้งใช้คำหวานคำชมหรือแม้แต่การอ้อนวอนเป็นเครื่องมือควบคุมอารมณ์เราหากเรารู้เท่าทันเกมพวกนี้เราจะไม่ตกเป็นเหยื่อทางอารมณ์ อีกวิธีหนึ่งที่ได้ผลคือการประเมินความสัมพันธ์ หากใครบางคนในชีวิตเราทำให้เรารู้สึกเหมือนว่า เราต้องงอคอยรับภาระอยู่ฝ่ายเดียว ต้องคอยระวังคำพูด ต้องคอยเอาใจ โดยไม่เคยได้รับความเข้าใจกลับคืนคนคนนั้น อาจไม่ควรอยู่ในชีวิตเราในรูปแบบเดิมอีกต่อไปการถอยออกมาการลดการมีปฏิสัมพันธ์ หรือแม้แต่การตัดขาดเมื่อถึงที่สุด ไม่ใช่ความเลวร้ายแต่มันคือการดูแลจิตใจตัวเองอย่างมีสติ คนที่เอาเปรียบมักมองว่าความเงียบคือการยอมรับและเมื่อใดที่เราปล่อยให้ความเงียบนั้นดำเนินไปนานขึ้นความสัมพันธ์จะกลายเป็นกับดักที่เราจะเจ็บปวดเรื่อยๆ โดยไม่มีทางออกดังนั้น เมื่อเรารู้สึกว่าเริ่มไม่สบายใจกับพฤติกรรมของใครบางคนจงเริ่มพูดเริ่มตั้งคำถาม และเริ่มกำหนดขอบเขตให้ชัดก่อนที่มันจะสายเกินไป สิ่งสำคัญอีกประการที่ต้องระวังคืออย่าพยายามเปลี่ยนคนที่ไม่เห็นคุณค่าเรา เพราะคนที่ได้ประโยชน์จากการเอาเปรียบเราไม่มีเหตุผลอะไรที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองนอกจากเขาจะเสียประโยชน์นั้นไปอย่างสิ้นเชิงเราอาจหวังลึกๆว่า เขาจะเข้าใจเราสักวันแต่ความเป็นจริงคือคนที่เลือกจะเอาเปรียบมักไม่ยอมเสียสละเพื่อใครทั้งนั้นการฝากความหวังไว้กับคนแบบนี้จึงไม่ต่างจากการวางใจในพื้นทรายถ้าเราอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงเราต้องเริ่มจากตัวเราไม่ใช่การพยายามให้เขาเปลี่ยน การไม่ตอบสนองคืออาวุธอีกอย่างหนึ่ง หากเรารู้ว่าเขามีรูปแบบพฤติกรรมเดิมๆ เช่นชอบยืมเงินโดยไม่คืนชอบเรียกร้องความช่วยเหลือในเวลาที่เขาสบายดีแต่หายไปเวลาที่เรามีปัญหาจงหยุดการตอบสนองเหล่านั้นอย่างเด็ดขาด ไม่ต้องแสดงความโกรธ ไม่ต้องอธิบายอะไรยืดยาวแค่เพียง ไม่ให้สิ่งที่เขาเคยได้ เขาจะรู้สึกได้เองว่าพื้นที่ที่เขาเคยใช้ประโยชน์กำลังปิดลง เหนือสิ่งอื่นใดเราต้องเรียนรู้ที่จะให้อย่างมีขอบเขต น้ำใจเป็นเรื่องดีความเมตตาเป็นคุณธรรม ที่ควรรักษาไว้แต่ต้องไม่ใช่ในรูปแบบที่ทำให้เราต้องเจ็บบอมซากหรือเสียความเป็นตัวของตัวเองคนที่ให้โดยไม่มีขอบเขต จะกลายเป็นคนที่ถูกล้ำเส้นและคนที่ไม่เคยรู้จักปฏิเสธ จะไม่มีใครเกรงใจความเกรงใจจึงเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเรารู้จักยืนหยัดในจุดของตัวเองอย่างมั่นคง เมื่อพูดถึงการรับมือคนที่ชอบเอาเปรียบหลายคนมักรู้สึกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องเล็กน้อย หรือคิดว่า เราควรปล่อยผ่านเพื่อรักษาความสงบแต่ในความเป็นจริงความสงบที่ได้มาโดยต้องแลกกับศักดิ์ศรี และความสบายใจของตัวเองนั้น ไม่ใช่ความสงบที่แท้จริง และหากเราปล่อยให้ใครบางคนเอาเปรียบเราไปเรื่อยๆวันหนึ่งเราจะไม่เหลือแม้แต่ความเชื่อมั่นในคุณค่าของตัวเอง ชีวิตคนเรามีขอบเขตไม่ใช่เพื่อกันคนออกไปจากชีวิตแต่เพื่อรักษาคนที่เหมาะสมให้อยู่ในชีวิตอย่างเหมาะสมขอบเขตคือเส้นแบ่งระหว่างความมีน้ำใจกับความโง่เขลาเส้นที่บางและคลุมเครือจนคนจำนวนมากสับสนคิดว่า ให้ไปก่อน คือทางออกที่ดีแต่ความจริงกลับไม่เป็นเช่นนั้น การให้อย่างไม่มีกฎเกณฑ์ไม่ต่างอะไรกับการเดินเท้าเปล่าในสนามที่เต็มไปด้วยหนาม สิ่งที่สำคัญคือการกล้ายืนหยัดในความรู้สึกของตนเองโดยไม่ต้องรู้สึกผิดคนบางคนไม่สมควรได้รับความใจดีจากเราอย่างไม่มีที่สิ้นสุดเพราะเขาไม่เคยอบสิ่งนั้นกลับมาเลยแม้แต่น้อยคนที่ควรอยู่ในชีวิตเราคือคนที่เข้าใจคำว่าให้และรับไม่ใช่แค่รับอย่างเดียวเราต้องมีสติทุกครั้งที่มีใครบางคนเข้ามาขออะไรจากเราเพราะคนที่มักเอาเปรียบมักรู้จักจุดอ่อนของเราเป็นอย่างดี ความกล้าหาญในการบอกว่าไม่ในเวลาที่เหมาะสมคือการเริ่มต้นสร้างเส้นทางใหม่ ให้กับตัวเองเส้นทางที่เราจะไม่ถูกใช้ให้กลายเป็นเครื่องมือของใครอีกต่อไปไม่ว่าจะเป็นในครอบครัวในที่ทำงานหรือในความสัมพันธ์แบบไหนก็ตามเมื่อเรารู้เท่าทันพฤติกรรมเอาเปรียบและมีหลัก ในการรับมือเราจะไม่ตกเป็นเหยื่อที่เงียบอีกต่อไป จงเชื่อมั่นว่าเราไม่จำเป็นต้องเป็นคนเลวเพื่อไม่ให้ใครมาเอาเปรียบ แต่เราต้องเป็นคนที่ชัดเจนกล้าพูดกล้าตั้งขอบเขตและกล้ายืนหยัดในสิ่งที่เรารู้ว่ามันไม่ถูกต้องอย่าปล่อยให้ใครมาปกครองพื้นที่หัวใจของเราด้วยความเห็นแก่ตัวของเขาเพราะทุกคนมีสิทธิ์ จะได้รับความยุติธรรมและสิทธินั้นเริ่มต้นที่การไม่ยอมให้ใครมาเอาเปรียบอีกต่อไป ในที่สุดแล้วคนที่รู้จักรักษาตัวเองไม่ยอมให้ใครใช้เราเป็นเครื่องมือย่อมมีชีวิตที่สงบ และเข้มแข็งกว่าใครทั้งหมดเพราะความสงบไม่ได้เกิดจากการหลีกเลี่ยงความขัดแย้งแต่เกิดจากการจัดการมันด้วยสติด้วยศักดิ์ศรี และด้วยความกล้าที่จะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับชีวิตตัวเองเสมอ